ตอนนี้ก็เป็นเวลา 18.00 นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวพวกเราเนี่ยก็จะไป ไดหมึกกันนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตกปลาหมึกนั่นแหละครับ ตอนนี้ก็เตรียมตัวกันอยู่ ไว้ไปเจอกันนะครับนี่ ผมกับคณะ หมูกรอบ <laughs> คณะของพี่โจนะครับ แล้วก็มีชวันวิทย์ แล้วก็ช่องแม่ใช้ไปเที่ยวด้วยนะครับ บอกเลยว่าทริปนี้นี่จัดเต็มความมัน ลืมบอกไป ทีมผมเนี่ยก็มีพี่สมคริส ด้วยนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่หน้างานแล้วกัน โอเค
My friend band.
โอ้ so cute but power sound.
โอเค let's go มืดๆอย่างนี้เลย นี่เรากำลังทำการชาร์จไฟให้กับเหยื่อปลอมของเราอยู่
โอ้เอาอะไรเยอะ
<laughs>
นี่
โอ้โห นี่เรืองแสงเลย
เรื่องแสลง
เรื่องแสง
นี่ครับ
วันนี้แหละเราต้อง winner
ใช่แล้ว
วิน
โอ้โห มืดตึ๊บ
โอ้โห เหมือนอนาคตเลย Lady Chris โอ้แฟงนั่นหรอไฟนี่จ้า
โอ้โหแสงเขียวเลย ตอนนี้พวกเราก็มาถึงเรือของ พวกเราแล้วนะ เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น2ทีมนะครับ ซึ่งทีมเราเนี่ยก็มี พี่คริสและแฟนของเขากับ นาย SD แล้วก็ พี่แอนแม่ใช้ไปเที่ยวกับชวันวิทย์นะครับ ส่วนทีมพี่โยโฉก็มีนั่นแหละครับ ทั้งคณะของเขา ดูซิจะเป็นยังไงไปลุยกัน
ครับ
เดี๋ยวทีมนี้ก็จะไป ลงอีกลำตรงนู้นนะครับนี่ นู่นเลย ไว้เจอกันตอนท้ายนะครับ
โอเคเดี๋ยวเจอกัน
นี่ครับพี่แอนกับป๋องแปง
เหยื่ออ๋อ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อู้ ว้าวเย
โอ้ good you are very lucky lucky มากๆ
้
โอ้
หย่อนให้ถึงหน้าดินเลยครับ
อ่ะโจโจ
แล้วก็หมุนขึ้นมาแล้ว
อ๋อ
สักนิดครับ
เอามา I tell you
อันนี้ เฮ้ยโห
โอ้ very
ครับหมุนขึ้นมาเลย
นี่
lucky
ครับหมุนขึ้นมาหน่อยครับหมุนขึ้นเลยหมุนขึ้นมาเลยหมุนอีกหมุนอีกหมุนอีก
โอ้
ชึบ
หมุนอีกหมุนอีก หมุนอีกครับ
โอ้
โอ้
พอแล้วครับพอแล้วครับ
โห ผลงานของ
Name Mimi.
พี่มีมี่นะครับนี่
My name Annie. And yes, Annie.
โอ้โห
Okay.
ปลาหมึก
Mimi, you are very good luck. Yes. Oh, good luck.
นี่ โอ้
โอ้
โอ้โหเชีย
โอ้โห โห
โคตรหมาน
สุดยอด
Okay, today you win.
very good
โอ้ very good.
<laughs>
The game.
โอ้
I think we team is winner. <laughs> โอ้สุดยอด สุดยอด
โอ้
อ๋อ
โอ้
โอเคแล้วก็หมุนหมุนหมุนเนาะ
เอาหมด happy กับเขาเรานี่ไม่ตก
ว้าว เย
โอ้ ้ good good.
good good job
โอ้ สุดยอดค่ะ
นี่ตาผมบ้างละ ของผมนี่จะเป็นแบบ manual เลยนะครับนี่ <laughs> สูตรหมุน โอ้โห original สุดๆ ดูซิว่าเราจะได้ไหม นี่เลย original หย่อนลงไป ชุบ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  โคตรชิว เงียบ อ้าว yes โอ้ สุดยอด Good job man โอ้โห สุดยอด
เก่งมากๆผลงานปองแปงนะครับ
นี่ครับป๋องแปง ได้แล้ว พอยัง พอ
ไม่พันครับ
นี่ครับ เมื่อกี้พี่เขาสอนว่า
ครับผม
เราก็จับเอาไว้อย่างนี้นะครับ ถ้ามันกินเราก็แค่สาวขึ้นมา มันจะได้ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องม้วนให้เสียเวลา ลุยกันต่อ เริ่มคลายแล้ว
ถ้ามันตายน่ะ มันตายแล้ว
นี่แหละครับเดอะแบกของเรา
เรือแบก
<laughs> ส่วนพวกเรานี่ มาทำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มาเป็นตัวเสริมเฉยๆนะครับ ตกไม่ได้สักที <laughs> นี่ได้แล้ว
ได้แล้วครับ ตัวที่3ของแอน
ได้เลย เก็บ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  โอ้ได้ปลาเฉย นี่ นี่นะครับ
นี่น้องไนท์นะคะ หลังจากประสบความสำเร็จกับหมึก นี่ก็ไปตกปลาแล้ว <laughs> ปลาก็เอา
ปลาแล้วกัน
โอ้นี่
อันนี้คือปลาอะไรครับพี่
ปลาสโลงครับ
กินได้ไหมครับ
กินได้ไหมคะ
กินได้ครับ
ปลาสลง
เอาไปทำอะไรกินนะคะ
ทำอะไรกินเหรอ
ย่างกินได้ไหม
<laughs> ต้มได้ครับ
อ๋อต้มได้
ครับผม
เอาแบบนี้
โอ้โหระวังเด้อ
แทง แทง
ข้างๆมันแทงอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราตกต่อนะคะ
ครับผม
นี่ มาอีกแล้วโคตรหมาน
อันนี้ตัวที่5ของแอร์แล้วนะคะ
ใช่
นี่ตัวแรกของจอนะคะ
สงสัยจะทำบาปขึ้นกับเบ็ด
เบ็ดโอเค
ฝรั่ง <laughs> นี่แต้มแรกกว่าจะมาเขาจะกลับบ้านกันละ
ตกไปค่ะตกไปยินดีด้วยนะจอตัวแรก
หยอกหยอก
ดีใจด้วยดีใจด้วย
ตัวแรกแล้วน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วแหละ
เหมือนก็ไม่ได้ตั้งใจตกได้นะเหมือนกับว่ายมาเกี่ยวโดน
ใช่ <laughs> ว่ายมาบังเอิญ <laughs> บังเอิญมาเจอ
โอเคค่ะ
โอเค <laughs> เฮ้ยพี่แอนก็มาแล้ว
เอ้ยมาแล้วโอเค
นี่
เอาเบ็ดติด
แช่
เฮ้ยได้แล้วนะคะ ตัวเล็กแต่ถือว่าได้
นี่ ชื่อ
โอเค
นี่นะครับได้อีกแล้ว กว่าจะได้ ต้องตามรอยเขามา <laughs> ปูม้าลอยมาจากไหนไม่รู้
ปูม้า แรป
โอ้ อุ้ย ได้ไหมได้ไหม โอ้ยโอ
โอ้ยแล้วฟองแล้วฟองแล้วฟอง
้ย นู่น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 มาที่พี่แอนแล้ว
ไปไหนวะ
โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะพักยก แป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ก็มานั่งกินปลาหมึกกันก่อน กินสดๆจากท้องทะเลสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สดกว่านี้ก็คือ
ส่วนคนนี้ก็ผมนะครับ
<laughs> สดกว่านี้ก็ ต้องลงไปกินในน้ำแล้วนะ
นี่จะสดแล้วนะขึ้นจากน้ำปุ๊บลงเตาปั๊บ
ใช่ แล้วก็มีคนโสดด้วย <laughs> แทน
ดูดิ
โอ้โห
หันศึกแบบ
หวุดหวิด โอเค มาแล้วครับนี่ปลาหมึกของเรา สุดยอดแห่งนวัตกรรม นี่เลย เตาย่างเคลื่อนที่
เดี๋ยวมันจะกระโดด ย่างไปกินไปอะเซ่ นี่ ขึ้นมาปุ๊บลงเตาปั๊บ สุกค่ะ เดี๋ยวแอนทำ cooking นะคะปลาหมึกย่าง โอ้ very big
โย
Biggest
โอ้
โอ้ถ่าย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 
บิ๊ก
อุ้ย very big biggest biggest
Yes, jumper you see.
biggest of
Bye bye.
my trip.
Wow.
โอ้ วู้
Where is the basket?
โอ้ว้าว
โอ้ Good job man.
7 8 9 10ตอนนี้ย่างหมด10ตัวแล้วนะช่วยกันจับ
นี่ ตอนนี้พวกเราก็
ไหนมากินแล้วเสร็จแล้ว
ย่างสุกแล้วนะครับนี่
And dipping a Thai sauce, seafood sauce, very delicious.
โอ้
โอเค
ขอบคุณครับ
กินสุกแล้วน้องไนท์
มีแบบหมึกไข่ไหมครับ โอ้โห นี่หมึกไข่เน้นๆแน่นๆเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวนี้มันยากต่อ
นี่ มาเด้อพี่น้องเด้อนี่ สุดยอด
โอลา
อะไรนะ
ผมไม่ได้ทำ
ของแข็งทำอะไรเหมือนกัน
นี่แซ่บๆ ไข่เน้นๆเลยเนี่ย
ก็ของแข็งทำ
ไข่เน้นๆ
ยังไข่
พอโฟกัสปุ๊บมันก็ลง
พี่นนท์เขา ตัวเขาเนี่ยเขาใส่น้ำตาล ปลาสาย
นี่ดู ไข่เต็มเลย โอ้โห ไข่เน้นๆนี่เห็นไหม โอ้โห
เป็นไงบ้างคะหมึก
ไข่ปลาหมึก
พูดอย่างทะเล
เน้นๆ
หมึกสดๆนี่มันอร่อยจริงๆเลย
อร่อยเนาะฝีมือพี่แอนอร่อยปะ
มันหวานๆนะ
ไม่ชมพี่เขาเลยเหรออร่อยไหม
อ๋ออร่อย พี่แอนเป็นคนย่างเนาะ
ปลาหมึกมันสดนะ
เราต้องอวยเขานิดนึงเขาจะได้
สุดยอด
กินแบบอร่อยอร่อย หมึกไข่แบบ เน้นๆน่ะ
ให้เขาเลือกให้เราเลือกคนไข่
อ้าว
โอ้ว้าว
ดูสิเจ๊
นี
โอ่้
very
ผมว่าเราย่างจนอิ่มแล้วนะ
ตอนนี้นะคะ จากมือตกของเรากลายเป็นพ่อครัวแล้วกลายเป็นเชฟ <laughs> เชฟด้วย
โอ
แล้วก็เป็นคนตกด้วยคนตก
้ เย่
ว้าว
ไม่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 
อันนี้ไม่รู้
โอ้ ไปดูนะ
เออนี่ของไทย
โอ้หมออย่างหมออย่างฝรั่งฮะ
โย ว้าว
พี่โจว่าย้อนอย่างอู้ ย้อนอย่างอู้
ครับตอนนี้ก็มาถึงฉากไฮไลท์แล้วนะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะ ทอดแหให้เราดูนะครับนี่ เตรียมตัว สาเหตุก็คือผมดันไปโดนไอ้นี่นะ ไปโดนสวิตช์ไฟ <laughs> ทีนี้แหละบันเทิงแน่นอน มาแล้วครับ ภาพก็ให้ นี่เลย โอ้ย เดี๋ยวเราจะไปดูผลงานกันนะครับว่า จะได้อะไบ้าง ปลา เน้นๆเลย
ปลานะคะ
โอ้โห
แล้วปลาพวกนี้เอาไปทำอะไรอะคะ
เอาไปทอดก็ได้ครับ นี่เลย เราตกมา 2-3 ชั่วโมงนี่ เท่ากับ <laughs> หว่านแหทีเดียวเองนะ <laughs> นี่เลยผลงาน
โอ้ นี่ก็อยู่ประมาณ2 โลครับ
โอเค เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวเก็บของกลับกันแล้วนะครับนี่
หมดเวลา
ดูผลงานของเราซะก่อน
ฝั่งแล้วนะคะเพราะเราก็ตกมาพอสมควรแล้วนี่คือผลประกอบการของเรา ย่างไฟออกไฟอร่อยมาก
โอเค มาแล้วครับ ตอนนี้ เตรียมตัว ปลาหมึกไหมครับ <laughs> สนใจมาได้เด้อ มา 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 มาเด้อพี่น้องเด้อ
ทำไมพวกคุณดูชิวจังเลยฮะ
โอเคครับมาแล้ว โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงที่แคมป์ละ เราก็ได้จัดแคมป์นิดๆนี่ กับมิตรสหายคริส
Master, huh?
<laughs> นี่แล้วก็ มือกีตาร์ของเรา ของแปง Channel ในปาร์ตี้กันครับคืนนี้ โคตรมันแน่นอน Good good.
<laughs> You know, there is
Nice.
Está grabando. Ok. Graba la escena, chico.
Aquí viviendo los dos, ay de mí, ay de ti. Que llorando mi guitarra se deja oír su voz, y al ver que inútilmente envío mis palabras, llorando mi guitarra se deja oír su voz.
Yeah.
โอ้โห
Yes.
Uy. Message, message.
ไม่ใช่
Que me sepa comprender, ay maravilla de mujer, calma mis ganas de amar y por eso quiero más, quiero más, dame más, quiero más, dame más. My girl, will see the ground.
<laughs>
One more, one more.
That is storm and that's the way. I didn't.
Oh no.
Sentimiento, qué dulce es el amor, creando tantas cosas, me entrego sin temor. Nuestros cuerpos desnudos, girando alrededor del sol. Estamos ligados a la inmensidad del cielo y del mar. Yeah. Y te quiero y te espero como a Carola en enero. Ay, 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 eh.
Yeah.
Bueno, un saludo para esa gente de Arcabuz en Galápagos. De acá, saludando desde las tierras tailandesas.
<laughs> Thank you. Nice.
Good, eh?
Good.
You're really good, bro. Yeah, seriously, eh?
<laughs>
You just listen something,
Yeah.
just like that.
I think I will. I speak
Yeah, good, eh?
basic, basic. Eh?
Really good, nice mix.
Yeah. <laughs> Thank you so.
Check Mimi. <laughs> Copalduay.
Go bye. Yeah. Oh, nice to meet you.
Copalduay, Thailand. Good, eh?
Good.
Good mix.
Yeah, good to meet
Galápagos y Tailandia.
you. Yes.
<laughs> Perfect.